สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภา สิ้นเดือนละแป๊บเดียว อยู่กับ Mitsubishi Mirage นะครับ ปี สองพันสิบสอง หนึ่งจุดสอง ออโต้นะครับ หนึ่งจุดสอง ออโต้ ตัวนี้ก็จะผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อย บาท สะใจไปเลย บอกแล้วว่ากดไลค์กดแชร์เลย ไม่ชอบคันนี้เดี๋ยวก็มาคันใหม่ก็มา มา มา มาหมด โน่นแหว่งไปหมดแล้ว ที่จอด โล่งไปหมดแล้วโน่น ไปหมดแล้ว ไม่ได้จะคุยไม่ได้จะอวด นอนนอนนอนตรงโน้นนอนว่างหลายที่เลย ว่างหลายที่เลย หมายถึงอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ไปหมดแล้ว สามพันแปดร้อย บาท ไม่ชอบคันนี้ก็เอาคันหน้าไม่ชอบคันหน้าก็เอาคันหลังกดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้รับรองไม่ผิดหวัง สามพันแปดร้อย บาทจะผิดหวังทำไม ฮาร์ดแบ็ก ห้า ประตูนะครับ Mitsubishi Mirage ปี สองพันสิบสอง นะครับ เกียร์ออโต้ แอร์เย็นเจี๊ยบ มีจอนะฮะ เดี๋ยวไปดูว่ามีกล้องหลังหรือเปล่า กล้องหลังไม่น่ามี ไม่มี ไม่มี อ๋อมีเว้ย มีกล้องหลังด้วย สบายเลยทีนี้ สามพันแปดร้อย บาท ราคานี้ก็เท่ากับ แมงตะไซ นะฮะ เม็ดอาร์ค เพียบ เม็ดอาร์ค เพียบ ไม่ต้องบอกว่าอยู่ครบนะฮะ เพียบ แอร์เย็นไม่เย็นเนี่ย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 ผมเปิด ผมสตาร์ทไว้ เพราะว่าผมร้อน พอดี <coughs> ผมร้อน ผมก็กะว่าจะมานั่งสักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็มันจะเย็นนะฮะ เข้ามาข้างในกันเลย ไมล์แสนหนึ่งนะฮะ ไมล์แสนหนึ่ง โอ้แอร์เย็นว่ะ ใช้ได้ แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ แสนหนึ่ง ไม่มีสัญญาณก็ลูกค้าก็ไปทำเองนะฮะ พวกนี้มันเป็นของประดับยนต์นะนะฮะ ต้องไปตกแต่งไปทำกันเอง เราไม่รับประกันนะ เครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบ เจ้าของเก่าหรือว่าคุณไปติดตั้งมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่อย่างเนี้ย standard กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าไหมเสียไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราดูแลให้ครับสองอย่างทุกอย่างที่เป็น standard นะฮะ นะฮะแอร์เย็นไม่เย็นดูดิ นี่ไอนะ ไอเย็นนะ พอดีเมื่อกี้ฝนตกก็ดีเหมือนกันนะ ฝนตกก็ดีนะ แอร์เย็นไม่อยากออกเลย เออพูดในนี้ได้ไหม เย็นดี เออสามพันแปดร้อยบาทถูกไหม สามพันแปดร้อยบาทถูกไหมโอ้โหแม่งถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นนะ ผมแม่งไม่คิดเลย บอกตรงจะบอกกับแม่เลยจะไปกล่อมแม่เลยแม่ เดี๋ยวผมมีรถไปจ่ายตลาดให้แม่แล้ว แม่ เดือนสามพันแปดร้อยบาท ค่าเทอม ค่ากินลูกแม่งบางคนนี่แม่งได้มากกว่าสามพันแปดร้อยบาทนะ อันนี้ได้รถแบบไปส่ง ไปกินกับข้าว <coughs> ไปกินข้าวพาแม่ไปซื้อของ ฝนตกไม่เปียกเชียงใหม่ก็ไปภูเก็ตก็ถึงนะฮะ สบายสบาย <coughs> แม่ไม่สบายก็พาไปได้ภาษีห้าเจ็ด ภาษีห้าเจ็ดนะปีนี้หกหกนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันเงียบกริบ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่นนี้เป็นรุ่นเซียนนิยมที่แบบว่าประหยัดมากนะฮะ ประหยัดมาก ฝาโปร่งเดิม เม็ดอาร์เพียบ เครื่องนิ่ง ไม่ได้ยินเสียงแน่นอน มีเสียงรถวิ่ง คันหน้าเดิม สามพันแปดร้อย บาทเดิมขนาดนี้รับประกันไม่มีคว่ำอย่างนี้ดีกว่า ไม่มีคว่ำนะฮะ รับประกันไม่มีคว่ำ รถทรงดีมีล้อนะครับลูกชายลูกสาวคนไหนสนใจ สามพันแปดร้อย บาทขับรถไปโรงเรียนเออฝนตกไม่เปียก นะฮะไม่ต้องแบบ เสี่ยงอันตรายกับมิจฉาชีพต่างๆบางคน พอรู้ก็สายไปแล้วบอกว่ารู้ดีแม่งซื้อรถให้ลูกดีกว่าไม่ต้องให้ไปขึ้นรถอันตราย นะฮะ จริงๆแล้วรถนั่นก็มีส่วนในการแยกเขาจากหมู่เพื่อนฝูงนะก็คือมีรถก็กลับบ้านไม่ต้องไปกับเพื่อนไม่ต้องไปเจอคนแปลกหน้าพาไปนู่นพาไปนี่ไปเอาไปขึ้นเขาลงเหวเยอะแยะมนุษย์นะฮะบอกเอ้ยเป็นไงนายนายว่าไงล่ะมาไหม มาไหมอะนายมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมว่าไม่ปลอดภัยนะคุณก็จ่าย สามพันแปดร้อย บาท ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะคุณก็ได้ใช้กันทั้งบ้าน ไปกินข้าวมื้อเดียวก็ สามพันแปดร้อย บาทแล้วปีสองพันสิบสองนะครับ หนึ่งจุดสอง ออโต้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกัน นะฮะ ฟรีทุกอย่างยกเว้นออกรถก็จ่าย สามพัน นะฮะเป็นการมัดจำ ถ้าชอบก็มัดจำมาจองมานะฮะผมจะไลฟ์สดใบจองให้นะฮะผมจะไลฟ์สดใบจองให้แอร์เย็นไหมล่ะเนี่ย แอร์เย็นเจี๊ยบนี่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  เห็นป่ะ เนี่ยเย็นไหมล่ะ เย็นนะโยม แอร์แม่งต้องเย็นและโยมหมดเวลาแล้วห้านาทีแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแบ็คลิสต์ไม่ต้องทักนะครับใครที่อีโก้สูงรถผมผ่อน สามพัน กว่าบาทนะครับถ้าจะเอาแบบ ป้ายแดงก็ป้ายแดงนะฮะ แบ็คลิสต์ไม่ต้องทักนะครับทำไม่ได้ขอโทษจริงๆขอบคุณนะครับ